สวัสดีครับ ผมนายทศรส มิ่งจำนง เลขรหัสชั้นปี หกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหก วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องรายการที่ผมลงแข่งคือ Road Safety Stronger Together ไอ้คีย์หลักๆเนี่ยของรายการคือขับขี่ให้ระวังการขับรถบนท้องถนน ไอเดียที่ผมจะทำผมจะทำเป็นแบบว่าแนวแอนิเมชันแอคชั่น ทำเป็นแบบ เป็นลุงดื่มเหล้าขี้เมาแล้วก็ขับรถ แล้วขับผ่านด่านตำรวจตำรวจจับได้ตามรถแล้วไปชักไล่ล่าในเมืองก่อให้เกิดความวุ่นวาย จนตำรวจแม่งแบบสู้ไม่ได้ละสู้ไม่ไหวต้องเรียกกำลังเสริมเป็นออปติมัสมาช่วยตำรวจออปติมัสจับลุงใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ปล่อยลุงกลับบ้านปลอดภัย safety
ส่วนอันนี้จะเป็น reference ที่ผม มาทำในส่วนของแอนิเมชันนะครับ มาจากเรื่องภาพยนตร์เรื่องทอนปี สองพันสิบ ครับ